สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงการเสริมทัพล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับ ก็ถือเป็นดีลที่ตื่นเต้นสำหรับสาวกกูเนอร์สมากๆครับ ก็คือการมาของเอเบเรชี เอเซ่แนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปีของคริสตัลพาเลสนะครับ อาร์เซนอลลงทุนด้วยตัวเลขราคารวม add-on 67.5 ล้านปอนด์เลยนะครับ ซึ่งแพงที่สุดอันดับที่ 3 บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรนะครับไปรองแค่ตอนที่คว้าเดแคลนไรซ์มาจากเวสต์แฮม 105 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ตอนซื้อนิโคลัสเปเป้มาจากลิว 72 ล้านปอนด์ เรื่องรายละเอียด detail ของดีลเนี่ยหลายคนพอจะทราบกันไปแล้ว แต่ข้อสำคัญถัดมาคือการมาของเอเซ่จะช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรอาร์เซนอลได้บ้าง ทำไมแฟนปืนถึงรู้สึกตื่นเต้นกับดีลนี้ เรียกได้ว่าไม่แพ้การคว้าวิกตอร์เยเคเรสหรือ มิดฟิลด์ห้องเครื่องอย่างมาร์ติน ซูบิเมนดี้เลยนะครับ ข้อแรกสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจากรายงานอย่าง The Athletic ก็บอกว่า ตอนแรกอาร์เซนอลมองเอเซ่เป็นเหมือนกองกลางตัวรุกนะครับ แต่เป้าหมายหลักณเวลานี้คืออยากเอาเอเซ่ไปเล่นปีกซ้ายครับ ปีกซ้ายถือเป็นหนึ่งปัญหาที่โอ้โห มีมาควบคู่กับตำแหน่งกองหน้าของอาร์เซนอลกองหน้าเนี่ยเราทราบกันดีปีแล้วดาวซัลโวอาร์เซนอลคือ 9 ประตูเท่านั้นคือคายฮาแวร์ตซ์แก้ด้วยการซื้อเยเคเรสมา ปีกซ้ายกราเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยแฟนอาร์เซนอลนึกถึงเขาในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 มากๆ นี่คือปีกที่เคยยิงระดับ 15 ประตูต่อ 1 ฤดูกาล เคยอยู่ในระดับที่ไม่ได้ห่างกับบูคาโยซาก้า เทเรียรีเคยบอกแบบนั้นครับว่า อ่ะมองย้อนกลับไปตอนนั้นสิแล้วถึงตอนนี้ พัฒนาการของมาร์ติเนลลี่อยู่ตรงไหน มันเลยทำให้ฝั่งซ้ายที่อาร์เซนอลพยายามจะแก้มาตลอด จากที่มีมาร์ติเนลลี่ ชาก้า ซินเชนโกและยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนไปหลายเซตหลายชุด อาร์เซนอลอยากจะแก้ตรงนี้ก่อนอย่างแรกเลยครับ ผมคิดว่าแบ็กซ้ายคาราฟิโอรี่จากการออกสตาร์ฤดูกาลนิ่งละ เติมขึ้นลงด้านข้างได้สวยงามครับ เดแคลนไรซ์ตอนนี้เหมือนจับคู่เป็นมิดฟิลด์ตรงกลางกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ฝั่งซ้ายจะมีมิติในการให้เยเคเรสขยับออกมาด้วย อาร์เซนอลต้องการปีกซ้ายที่มี Impact ครับ มี ทักษะความสามารถเทคนิคการสร้างสรรค์เกมที่พร้อมใช้งาน เอเซ่มีสิ่งนั้นครับ กับพาเลสเนี่ยเขาเล่น 3-4-3 เหมือน double ten ใช่ไหมครับ แต่อาร์เซนอลเนี่ยสามารถเล่นตรงพื้นที่ half space ได้ เพราะคาราฟิโอรี่เติมขึ้นด้านข้าง สิ่งที่เอเซ่มีคืออย่างแรกครับ มีความเป็น match winner เป็น big game player ครับ เป็นนักเตะที่ เก่งกับเกมใหญ่อะเอาง่ายๆใน FA ครับ ที่พาเลสคว้าแชมป์ เมเจอร์ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนสำคัญคือเอเซ่เลยครับ รอบรองชนะเลิศที่ชนะแอสตันวิลล่า3-0 เอเซ่ทำประตูแรก นัดชิงชนะเลิศที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกัวเดโอล่า1-0 เอเซ่ทำประตูชัยครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเอเซ่ peak ที่สุดในอาชีพครับ 14 ประตู 11 แอสซิสต์หรือนั่นหมายความว่ามีส่วนร่วมกับประตู 25 ประตูครับ นั่นคือสิ่งที่เอเซ่ทำ อายุ 27 ปี ผ่านประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาชัดเจนครับ เล่นกับพาเลสมา 5 ฤดูกาล ผ่านการเล่นทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ แล้วเป็นนักเตะในประเภทพร้อมใช้งานเลย ไม่ใช่รอเติบโตอีกครับ ถ้า 2-3 ฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลมักแหมเซ็นสัญญาตั้งแต่อายุน้อยหน่อย 23 ปีเติบโตไปด้วยการใช้งานได้ยาวๆ แต่กับปัจจุบันสังเกตให้ดีครับเยเคเรส 27 ปี เอเซ่ 27 ปี ซูบิเมนดี้ก็ไม่ใช่ดาวรุ่ง อาร์เซนอลมองแล้วว่านี่คือสถานการณ์ที่ต้องชนะเดี๋ยวนี้ครับคว้าแชมป์ให้ได้ โปรเจกต์นี้เมื่อรอคอยมานานหลายปีนะว่าตามตรงนะครับ เหมือนที่เราพูดกันบ่อยๆว่ามิเกลต้าถูกผู้สื่อข่าวถามเลยครับว่า แผนงานระยะยาวคืออะไรถ้าไม่มีครับ ไม่มีเพราะตอนนี้มันต้องคือแผนระยะสั้นมันคือ win now คว้าแชมป์ตอนนี้ เอเซ่ตอบโจทย์ตรงนี้ครับ ถ้าเราจะไล่เรียงขุมกำลังเศษตัวจริงของอาร์เซนอลก่อนอย่างแรกถ้าอยู่กันครบนะ ผมว่ากลาง หลังนี่คาราฟิโอรี่ขวาทิมเบอร์ไว้ได้หมดเลยคู่เซนเตอร์กราเบียลซาลิบันนิ่งแหละประตูรายาโอเค กลางซูเวนดี้ไรส์อีกตรงนึงโอเดกาถ้ายกระดับกลับมาก็ยังโอเค แต่เอเซ่ก็เล่นตรงนั้นได้นะ ปีขวาซาก้าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยยังพึ่งพาได้ มีมาดูเอเก้มา support กองหน้ามีเยเคเรสแต่ปีกซ้ายยังไม่มีใครที่เป็นภาพชัดๆว่าเฮ้ยมันจะพึ่งพาได้ครับ นั่นแหละเป็นจุดที่อาร์เซนอลอยากได้เอเซ่เข้ามา เป็นตัวจบสกอร์เองได้มีลูกยิงไกลหน้าเขตโทษในแบบที่อาร์เซนอลไม่ค่อยมี เลี้ยงกินตัวได้ความสามารถเฉพาะตัวดีมากๆแล้วคนเป็นคนที่สร้างจังหวะจากไม่มีอะไรให้มันเป็นอะไรได้ ว่าง่ายๆแบบนั้นครับด้านขวาอาร์เซนอลมีซาก้าโอเดกาจะไว้หรือทิมเบอร์มาตลอด มันเริ่มถูกจับทางได้มากขึ้นเพราะอาร์เซนอลเน้นทางขวาครับ อาร์เซนอลต้องการให้ด้านซ้ายมี Impact มีความหลากหลายมีความอันตรายมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่อาร์เซนอลเลือกเอเซ่เข้ามาครับ ในแง่มุมหนึ่งนี่เป็นตลาดซัมเมอร์ที่อาร์เซนอลจ่ายหนักมากๆแต่อาร์เซนอลรู้ดีว่าอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องได้นักเตะที่อยู่มาในมาตรฐานที่ใช่ครับ จากการเปิดเผยของเดเลติกจริงๆอาร์เซนอลมองกลางรุกหลายคนนะ มอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่ามอร์แกนกิฟไวส์ ของนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดท้ายเลือกเอเซ่เพราะว่าเขาเล่นได้2ตำแหน่ง กองกลางตัวรุกในวันที่โอเดกาดวาเนรี่ไม่คลิกไม่ลงตัว เราทุกภาพเราถอดวาเนรี่ถอดโอเดกาดเอาเอเซ่เข้าไปใส่ได้ หรือในวันที่เราเจอทีมที่โอ้เล่นเกมรับเหลือเกินใช่ไหมครับเราจะเลือกกองกลางตัวรับคนเดียวสมมติเป็นเดแคนไรส์ก็ได้แล้วคุณใส่โอเดกาดเอเซ่ลงไปพร้อมกันขับเคลื่อนเกมรุกปีกคุณอาจจะมีมาดูเอเก้ซาก้าหน้าเป้าเป็นเยเคเรส เอเซ่สารพัดประโยชน์ครับ แต่ภาพแรกที่ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลส่วนใหญ่อยากเห็นคือการเล่นปีกซ้าย ที่ขยับเข้ามาเล่นด้านในได้ออกด้านนอกได้ผมว่าเอเซ่ให้ความตื่นเต้นกับอาร์เซนอลแบบนั้นครับ แล้วผมว่าเขามีความมั่นใจขนาดที่เขาเลือกใส่เบอร์ 10 ไปกับอาร์เซนอลมันชัดเจนมากๆ <laughs> กับ step กับก้าวต่อไปที่อาร์เซนอลจะขยับขึ้นมา ภาพหลักที่บอร์ดบริหารมองก็เช่นเดียวกันครับอันเดรีย แบร์ต้าบอกว่านี่คือ big game player ครับนักเตะที่เล่นเกมใหญ่ดีตัดสินเกมได้อาร์เซนอลขาดคนแบบนี้อยู่ในทีมจริงๆครับ นี่คือความพยายามที่ บอร์ดบริหารสโมสรพยายามจะใส่อาวุธให้อาร์เตต้าเยอะที่สุดจากที่ก่อนหน้านี้แหมอาวุธมันคือหมัดขวาอย่างเดียวครับบูคาโยซาก้าโอเดกา เป็นหลักนะ ตอนนี้มันมีหมัดตรงก็มีครับกองหน้าตัวเป้าอย่างเยเคเรสเพิ่งจะทำ2ประตูเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้ที่ไม่ใช่ false nine แล้ว ด้านซ้ายมันยังเบาอยู่ก็ไปเพิ่มคนที่พร้อมใช้งานจริงๆซึ่ง มิเกลต้าชื่นชอบนักเตะรายนี้มาตลอดอยู่แล้วครับ แต่อาร์เซนอลติดเรื่องราคามาตลอดนะ 67.5 ล้านปอนด์แต่การยอมทุ่มในทันทีทันใดเนี่ย มันบ่งบอกเลยว่าอาร์เซนอลไม่ต้องการรอแล้วครับอาร์เซนอลจัดอาวุธทุกอย่างให้มิเกลเดต้าเหลือกุนซือ ชาวสเปนิชนี่แหละครับว่า จะตอบสนองกลับมาได้ยังไง ภาพรวมเป็นแบบนั้นครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลยิงประตูได้น้อยมากครับ 69 ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมรับยังดีครับ เอเซ่คือการเติมเต็มให้แนวรุกของอาร์เซนอลยกระดับไปอีกขั้นครับ เติมเต็มให้เกม open play ของอาร์เซนอลกลับมาอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมและมีตัวผู้เล่น ในขุมกำลังเสตัวจริงที่มันสร้างความแตกต่างได้หลายคน นึกภาพดูบางวันซาก้าไม่มา เยเคเรสไม่มาเอเซ่โผล่มาได้ วันนี้เอเซ่มากับเยเคเรสซาก้า drop ไปได้ และถ้ามากันทั้ง3คนก็อันตรายเลย อาร์เซนอลต้องเตรียมพร้อมแบบนั้นครับทั้งแนวขุมกำลังเชิงลึกทั้งแนวความสามารถเฉพาะตัว เหตุผลหนึ่งที่อาร์เซนอลเลือกเซ็นเอเซ่ทันทีหลังจากที่ฮาแวร์ตซ์เจ็บเพราะอาร์เซนอลไม่ต้องการให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่มีเรื่องการบาดเจ็บมาถูกพูดถึงอีกแล้วครับขุมกำลังเชิงลึกต้องมีมากพอในการหมุนเวียนใช้งาน เอเซ่เป็นแบบนั้นเลยครับเขาเล่นได้2ตำแหน่งใช้งานได้ทันทีและสามารถเข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงได้ จากข้อมูลเดลติกระบุว่าเอเซ่คือการเสริมทัพระดับท็อปของอาร์เซนอลคือคนที่สามารถเข้ามาเป็นตัวจริงได้เลยครับ ไม่ใช่การเข้ามาเพิ่มเป็นแค่ขุมกำลังเชิงลึกหมุนเวียนแต่เพิ่มเพื่อจะยกระดับทีมเลยครับ นั่นเป็นจุดที่อาร์เซนอลถูกมองเปลี่ยนไปและเอเซ่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อาร์เซนอลหวังให้เขามาเติมเต็มเกมรุกทางฝั่งซ้ายเล่นร่วมกับเยเคเรสซาก้าถ้าไม่เจ็บหนักเกินไปและในบางวันที่โอเดการ์ดวาเนรี่ไม่คลิกเอเซ่จะสลับเข้าไปช่วยได้ สังเกตได้เลยว่าเขาคือการเติมเต็มในแนวรุกในแบบที่อาร์เซนอลไม่ได้มีมาในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ประสบการณ์มีครับ อยู่ในช่วง จุด peak เลยไม่ต้องรอปรุงแต่งขึ้นมาแล้วผ่านการพิสูจน์ในเกมระดับที่ว่าเป็น เกมใหญ่เกมตัดสินแชมป์เกมรอบชิงชนะเลิศมาแล้ว และที่สำคัญเขาคือกูนเนอร์สด้วยครับนี่เป็นนักเตะที่เคยอยู่กับอาร์เซนอล ในตอนเยาวชน5ปีก่อนจะโดนปล่อยตัวในตอนอายุ13ปีโอ้โหความมุ่งมั่นหัวจิตหัวใจเขามีอย่างเต็มที่ในการเล่นกับที่นี่ครับทำไมแฟนอาร์เซนอลถึงรักดีลนี้เหลือเกินเพราะมันเหมือนการได้เห็น นักเตะคนหนึ่งที่ถูกปล่อยไปเติบโตและใช้เวลา14ปีครับกลับมาสานฝันของเขาอีกครั้งในการเล่นให้กับอาร์เซนอล และเชื่อว่าเขามีแรงบันดาลใจอย่างเต็มเปี่ยมที่อยากจะช่วยให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จครับนี่คือภาพรวมของ การมาของเอเซ่ที่นำมาฝากกันจากความรู้สึกของแฟนอาร์เซนอลคนหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงหลังจากนี้ <laughs> เริ่มต้นจากการเจอลิเวอร์พูลโอ้โหฟอเรสต์แมนซิตี้ นิวคาสเซิลเอาเท่านี้ก่อนว่าอาร์เซนอลจะเป็นยังไงแต่เอเซ่คือการเสริมที่เป็นการแก้ปัญหา ตรงสเปคในส่วนที่ จำเป็นที่จะต้องแก้ ที่เหลือคือเอเซ่แหละครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนในสีเสื้อของอาร์เซนอลหมายเลข10ที่เป็นเบอร์ที่ตำนานอย่างเดสเบิร์กแคมป์โรบินฟานเพอร์ซี่เคยใส่หรือแม้กระทั่งเมซุตโอซิลเคยใส่ มารอติดตามไปด้วยกันนะครับยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง